โอม ระงับมหาระงับ ลับสิ้นทั้งบ้าน โอม สิทธิ์มหาสิทธิ์ โอม ปิดมหาปิด สิทธิสวาหับ อัฏฐกาเล นะโอนะทา นะปิดตา โมปิดใจ พุทธปิดปาก ทาปิดหู ยะหลับนิ่งอยู่ คะเตสิกกิงกาลนาคะเตสิก พระอรหังปิดตัง พุทธชานามิ ชานามิ นะปิดตา โมปิดใจ พุทธปิดปาก ทาปิดหู ยะหลับนิ่งอยู่ อิติปรมิตาติงสา ระงับอินทรา อิติสัพพัญญูมาคตา ระงับพรหมา อิติโพธิมนุปโต ระงับมนุสสา อิติปิโสจะเตนะโม ระงับทิสา อิระชากตาละสา ติหังจะโตโลทินัง ปิสัมละโล ภุสัมภุ โสมานะกะลิธาโท พะสัมสัมวิสะเทภะ คะภุปันธุธัมวะคะ วาทุโนอะมะมะวา อะวิสุนุสานุติ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ปะระมัง ภะคะวา มะอาอุ ภะคะวา นะมะพะทะจะภะกะสะ โอม มหาระงับ ลับสิ้นทางบ้าน โอม สิทธิ์มหาสิทธิ์ โอม ปิดมหาปิด สิทธิสวาหับ อิติปรมิตาติงสา ระงับอินทรา อิติสัพพัญญูมาคตา ระงับพรหมา อิติโพธิมนุปโต ระงับมนุสสา อิติปิโสจะเตนะโม ระงับปีศาจ นะละโลย โมละลาย พุทธเสื่อมคลาย ทาสูญหายไป ณ บัดนี้ ยะมิได้กลับคืน ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา พุทธัง ศัตรูร้าย นะจังงัง ถอยอย่านะละสัง พระพุทธังปิด พระธัมมังปิด พระสังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิด สังวาลชั้นเก้า พุทธัง ศัตรูร้าย นะจังงัง ถอยอย่านะละสัง พุทธังปิด ธัมมังปิด สังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิด สังวาลชั้นเก้า พุทธัง ศัตรูร้าย นะจังงัง ถอยอย่านะละสัง พระพุทธังปิด พระธัมมังปิด พระสังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิด สังวาลชั้นเก้า พุทธัง ศัตรูร้าย นะจังงัง ถอยอย่านะละสัง พระพุทธังปิด พระธัมมังปิด พระสังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดสังวาลชั้นเก้า พุทธังศัตรูร้าย นะจังงังถอยอย่านะละสัง พระพุทธังปิด พระธัมมังปิด พระสังฆังปิด พระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดสังวาลชั้นเก้า